ครับผม
สวัสดีครับ
นะครับเดี๋ยวจะพาชมด้วยนะครับจัดโปรครั้งใหญ่
<laughs>
นะจัดโปรนะ
ครับผมก็แบ่งปันครับให้เพื่อนสมาชิกเอาไป
อ่า
จัดรากเล่นหรือว่าจะไปทำพันธุ์กิ่งละห้าสิบบาทครับ
เออของของเราเหลือแล้วเราก็เลยทำถูกๆ
ยัง ครับส่งไปแล้วรอบนึงตอนนี้ก็เหลืออีกสักประมาณห้าสิบกิ่งได้ครับอาจารย์
อ่าประมาณห้าสิบกิ่งทักมา
ครับผมถ้า
ทักมามาดูกลุ่มไหนกลุ่มไหนไม่เป็นไรละเนี่ย
จำนวนเยอะก็ลดแลกแจกแถมไปกันได้ครับ
โอเคพวกนี้ก็มีบ้างจัดรากไว้
อย่างพวกนี้ก็ต้นละหลักร้อยครับอาจารย์ไม่
เออต้นละหลักร้อยไปพูดไปตอน
ครับผม
ข้อข้อที่ท่านจะต้องดำเนินต่อไปนะต่อยอดก็คือตอน
แต่ถ้าใครใครมาละซื้อกิ่งตอนแล้วมารับเองเดี๋ยวผมแถมแบ่งให้ไปเล่นได้เลยครับ
เออกิ่งตอนก็มีเอาจำนวนก็ได้
<laughs> ได้ครับเนี่ย
แนะนำอย่างนี้เลย
เนี่ยครับพวกกิ่งตอนพวกอะไรก็ยังมีอยู่ครับ
เออกิ่งตอนยังมีอยู่ คือผมแนะนำอย่างนี้นะเวลาไปสร้างไม้นะครับท่านซื้อไปหลายๆต้นแล้วท่านไปตอนเอง นะถือต้นใหญ่ไปเนี่ยคุณคุ้มเลย
ครับ
ตอนปุ๊บอันนี้มันโตเร็วมากคุณมนเนี่ย
ครับผม
อันนี้ไปเขียงได้หมดแล้วเนี่ย
เนี่ยอย่างพวกนี้ก็เอาไปเขียงสร้างไม้จิ๋วได้เลยอย่างพวกนี้ก็ต้นก็หลักร้อยหมดเลยครับอาจารย์
เขียงได้เนี่ย เออไม้ไม้หลักร้อยเนี่ยเนี่ยเขียงเขียงสร้างได้เลยเนี่ย
ครับ ครับ
สร้างปีเดียวจบหมด
แป๊บเดียวครับเอาไปทำไม้จิ๋วเล่น
อ่ะ ไม่ไม่ใช่ปีเดียวนี่แค่แป๊บเดียว
ครับ
ตามกิ่งที่ดี ตัดนี่ นะได้หมดเลย
เป็นเป็นไม้จัดล่างหมดเลยครับ
อย่างนั้นน่ะ จัดร่างหมดแล้วนะคุณมนนะ
ครับผม
เนี่ยไม้จัดร่างทั้งหมดเลยมีเป็นร้อยเนี่ย
<laughs>
นะครับนะมาเอาเลยนะในส่วนของโปรห้าสิบบาทยังมี
ยังมีอยู่ครับ
อ่าบวกค่าส่งนิดหน่อย
ครับผม
นะครับเอาไปปลูกแป๊บเดียวสามารถสร้างได้เลย
ครับผม
สร้างไม้จิ๋วก็ได้นะคุณมนนะ
ครับผม
เออ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน เนี่ยมาดูรากชัดเจนเลย
ครับ
โอ้ยไม่ต้องไปเลี้ยงเองแล้ว
<laughs>
เขียงปังนี่นะ
ใช่ครับ
เขียงเสร็จแล้วก็เอาไป เอ่อ สร้างต่อ
สร้างเอาไปถึงเขียงสร้างได้เลยพร้อมเล่นเลยครับพวกเนี้ย
ขึ้น ไม้เออพร้อมเล่นนะฮะในกลุ่มนี้พร้อมเล่นนะครับคุณมนนะ
ครับผม
นะครับเอาละนะใครสนใจก็มาเลยเดี๋ยวจัดโปรให้นะครับมีโปร
ครับผม ครับ
นะครับคุณมดครับมีนะฮะบวยน้ำอย่างเดียวนะ
ครับผม
เอามาขังมาขามไว้ว่ากัน มันเป็นไม้ที่เขาเรียกอะไรเดี๋ยวผมให้ดูในรายละเอียดดีกว่า นะถ้าท่านนำไปสร้างนะครับ เนี่ยไม้จิ๋วครับไม้จิ๋วขนาดนี้สร้างจบก็หลักพันนะ โคนอย่างนี้นะครับปังนี่เดี๋ยวมันโตขึ้น ปังนี่มันจะโตขึ้น ปังนี่โตขึ้น นะถ้าท่านสร้างกิ่งเล็กซื้อไปห้าสิบบาทก็ไปเลี้ยงอีกสักปี แต่อย่างนี้เอาไปเขียงเลย นะครับไม้กลุ่มนี้รากที่สวยอย่างนั้นเลย เนี่ยครับรากที่สวยอย่างนั้นเลย สร้างจบไม้หลักพันครับเนี่ยเขาเรียกว่าเพิ่มมูลค่า ไม้กลุ่มนี้เพิ่มมูลค่านะฮะถ้าท่านมีเวลามาเอาไปเลย โตเร็วมากผมสร้างนะฮะเนี่ยไม้เดี๋ยวผมผมรีวิวนะของผมสร้างเอง ยังจบเลย อย่างต้นนี้โอ้โหนี่ โห เนี่ย ปัง แตกปุ๊บหนึ่งปี นะครับ ไม้หลักพันหมดเลย นะครับเนี่ยรากให้สวย